วันนี้นะครับเราจะทำตัวทาขนมปังนะครับ
แครอทนะครับ เมนูง่ายๆยามเช้าค่ะ
เมนูง่ายๆยามเช้าสำหรับครอบครัวนะคะ คุณแม่ทำให้กับคุณลูกทานได้ค่ะ ต่อไปหอมใหญ่ค่ะ
ใส่หอมใหญ่นะครับ ชิ้นไม่ต้องใหญ่มากนะครับ
ไปไข่ต้มครับ
บอกเลยครับว่าตัวนี้สารอาหารครบถ้วนครับ แล้วเดี๋ยวเราไป mix กันนะครับ นี่นะครับเราก็เอามาผสมกันนะครับมีปลาทูน่าแครอทหอมใหญ่ไข่ต้มนะครับเราจะใช้เป็นน้ำมายองเนสหรือน้ำสลัด
ได้นะครับ ชอบแบบไหนใส่แบบนั้นนะครับ
โอเคเรามาคนคลุกกันเลยนะครับให้เข้ากันนะ แล้วก็นำไปทาขนมปังกันเลยจ้า แล้วก็เก็บเข้าตู้เย็นแบบนี้ได้เลยจ้า โอเค เดี๋ยวเราจะมาปิ้งขนมปังกันนะครับ วันนี้เราเป็นขนมปังโฮลวีตเนาะ โอเค ชอบแบบไหน
อรุณสวัสดิ์ครับ วันนี้เป็นมื้อเช้าง่ายๆนะครับ ที่เห็นด้านหน้านี้เลย นะครับ เป็นตัวทำขนมปังนะ เราก็จะบอกวิธีการทำ ง่ายๆไว้ต้นคลิปแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับก็คือจะมีไข่ต้มนะครับ แล้วก็มีทูน่านะครับ มีปลาทูน่า มีหอมใหญ่ มีแครอทนะครับ แล้วก็ อยากจะใส่อะไรเพิ่มเติมได้เหมือนกันนะครับ อย่างบางคนอาจจะใส่ข้าวโพดเพิ่มลงไปนะครับ หรือว่าใครมีสับปะรดกระป๋องนะ เอามาให้สะเด็ดน้ำนะครับ เอามาขึ้นให้สะเด็ดน้ำนะ แล้วก็หั่นใส่ลงไปนะครับ แล้วก็ ถ้าชอบมายองเนสใช้มายองเนสใครชอบน้ำสลัดก็ใช้น้ำสลัดนะครับ ก็คลุกก็จะได้แบบนี้เลย น่าทานมากๆเลย นะครับ สามารถทำใส่กระปุกไว้ได้นะ แล้วก็คือถ้าทานไม่หมดนะครับ เราสามารถเก็บไว้ทานวันรุ่งขึ้นได้ ใส่ตู้เย็นนะ วันนี้เป็นขนมปังครับ ทานกับขนมปังนะ ยามเช้าง่ายๆนะครับ เผื่อท่านใดอยากเอาไปลองทำดูนะครับ วันนี้เรากินเป็นขนมปังโฮลวีต เพื่อไม่ให้เสียเวลาเรากินกันเลยดีกว่า นะครับ นี่ครับ เห็นไหมมีไข่ ไข่เราไม่ต้องหั่นชิ้นเล็กมากนะครับ หรือว่าหั่นหยาบๆ แล้วเราก็ไปคลุกนะครับ บี้บี้เล็กน้อยนะ บอกเลยว่า สารอาหารครบถ้วนมากนะครับ วันนี้กินคู่กับกาแฟ ใครไม่ทานกาแฟก็ชงโอวัลติน หรือเครื่องดื่มอย่างอื่นที่ชอบก็ได้นะ บางคนอาจจะทานเป็นพวกโอ๊ต ต่างๆนะครับ ที่เอามาใส่ในเครื่องดื่ม เป็นธัญพืช ชงเป็นเครื่องดื่มได้ บางคนก็เป็นน้ำขิงก็ได้ น้ำขิงสำเร็จรูปเนาะ กิน รสชาติดีครับ ปลาทูน่าก็ มีขายกันอยู่แล้วเนาะ ใช้ปลาทูน่ากระป๋องนะครับ ที่อยู่ในน้ำเกลือ เพื่อนๆ ข้างบ้านมา เดี๋ยวเราแบ่งที่ทาขนมปังให้ข้างบ้านนิดนึงนะครับ นี่ครับ เราแบ่งไปให้ข้างบ้านครับผม เราต้องสร้างมิตรกับเพื่อนบ้านครับ ยุคนี้เนาะเราอยู่ กัน เราต้องแบบเขาเรียกไงอ่ะ อย่า ต้องอยู่ให้เกิดสุข เข้ามาเพื่อนๆ อาหารยามเช้าเราก็ทำง่ายๆนะครับ ง่ายๆเราก็ได้ละ ได้ทานละตอนเช้า ไม่ต้องวุ่นวายมากนะครับ รสชาติดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมชงกาแฟใส่นี้มานะครับ นี่ครับ นะ กาแฟตัวนี้นะครับ เป็นตัวนี้นะ วันนี้ที่เอามากินนะครับ วันนี้ผมชงสีนี้มากินนะ ตัวนี้จะ อร่อยเข้มข้นนะครับ ตัวนี้เข้มข้นใครที่ชอบรส ชอบกินเอสเพรสโซ่ยามเช้าเนี่ย แนะนำตัวนี้เลยครับนะครับ เพราะว่า เข้มข้นแล้วก็กาแฟเขาดีตรงที่ว่าเหมือนชงแล้ว มันไม่มีตะกอนที่ก้นนะ เพราะบางยี่ห้อที่เราเคยกินนะ มันก็ จะมีเหมือนกับเวลาเรา กระดกแก้วใช่ไหมเราจะเห็นที่ก้นนะ มีแบบเป็นตะกอนแต่อันนี้ก็ไม่มีนะ ส่วนใคร กินกาแฟร้อนอยากจะใส่น้ำตาลเพิ่มนะครับ เพิ่มความหวาน วันนี้เป็นใช้น้ำตาลไม่ขัดสีนะ ใช้น้ำตาลอ้อย นะครับ วันนี้กาแฟนะครับที่สีน้ำเงินเนี่ย เผื่อเพื่อนๆจะไปหาซื้อดูนะครับ เป็นกาแฟ Maxim ครับผม Maxim นะ มาจากญี่ปุ่นครับ ตัวนี้บอกเลยว่า รสชาติดี แต่ถ้าเป็นที่คนไทยนิยมนะ จะมีอยู่2สี แต่จริงๆแล้วอ่ะ จะมี หลายสีเหมือนกัน แต่อาจจะไม่ได้นิยมในบ้านเรา ชื่นใจครับ คาเฟอีนเข้าร่างนิดนึง ทำใหม่ๆเนี่ยอร่อยมากเลยนะเพื่อนๆ เพราะว่า หอมใหญ่ มันยังมีความกรอบแล้วมันมีความหวาน จริงๆแล้วอ่ะอยากจะแนะนำนะว่า ถ้าจะเก็บไว้ทานอ่ะ2 วันกำลังดีอย่าไว้หลายวัน เพราะว่า หอมมันจะนิ่ม อย่างเงี้ยน่าทานนะ เพื่อนๆข้างบ้านกินเร็วมาก ข้างบ้านมาอีกแล้วครับทุกท่าน เราเป็นคนดีอะครับเราทำแล้วเราต้องเผื่อแผ่ข้างบ้านครับเพื่อนๆนะครับ อ๋อลืมบอกไปนะครับในเนี้ย จริงๆแล้วอ่ะเราสามารถดัดแปลงได้นะ ดัดแปลงใส่เป็น ปูอัดนะครับทำเป็นเส้นๆอ่ะได้เหมือนกัน นะครับ บอกเลยว่าตัวเนี้ยถ้าใส่ปูอัดก็จะเป็นอีกรสชาติหนึ่งเหมือนกันนะเพราะว่าปูอัดมันก็ มีรสชาติ ในแบบของเขาอยู่แล้ว นะสังเกตดูว่า หอมกับแครอทอ่ะ เราซอยมาใหม่ๆอ่ะมันยังกรอบอร่อย คุณค่าอาหารครบแบบนี้นะได้กาแฟดีๆสักหนึ่งแก้วนะครับ ทำให้แบบมีแรงทำงานเลยทั้งวัน ปกติเพื่อนๆทานขนมปังกันกี่แผ่นนะครับ พิมพ์มาบอกเรากันได้นะครับเนาะ บอกเรากันมาหน่อยนึงหรือว่าใครมีสูตร อะไรที่แบบเอ้ยปกติแล้วตอนเช้ากินอะไรอย่างเงี้ยมาแบ่งปัน พิมพ์กันมาบอกด้านล่าง คลิปได้นะ เราเหมือนกับมาแนะนำกันอะไรเงี้ย ในเนี้ยผมใส่ปูอัดด้วยนะครับใส่ทั้งปูอัดแล้วก็ ใส่ทั้ง ทูน่า กาแฟตัวนี้ ดีตรงที่ว่ามันเป็น อาราบิก้านะ เขามีคาเฟอีนต่ำทำให้ดื่มบ่อยได้ ต้องเติมอีกละ ใส่น้ำตาลเล็กน้อยครับ ไม่ใส่ก็อร่อยแล้วนะเพื่อนๆ ใส่แค่นี้ อร่อยครับ ปกติเนี่ย พ่อหมีจะ กินประมาณ2แผ่นครับ ยามเช้า มันอิ่มกำลังดีอ่ะ แต่ใครจะกินมากกว่า2แผ่นก็ได้นะ นี่ ใส่เยอะๆเลย อร่อย อร่อยมากๆเลย รสชาติมันเข้ากันมากๆเพราะว่า อย่างตัวเนี้ยมันก็จะแบบเป็นแบบ เขาเรียกไง มีความ รสชาติแบบ นุ่มนวลอะไอตัวทาขนมปังใช่ไหมแล้วก็มันจะมีความหวานนิดๆพอเราได้เครื่องดื่มที่มันไม่หวานมากอะ มันก็จะเข้ากันนะ เพราะน้ำสลัดหรือมายองเนสเนี่ยมันก็จะมีแบบความหวานเปรี้ยวนิดๆใช่ไหมแล้วก็ได้เครื่องดื่มที่ไม่หวาน ก็จะอร่อยเลยครับ วันนี้นะครับหมีใหญ่ชวนกินก็ แนะนำเมนูง่ายๆนะครับให้เพื่อนๆ แล้วก็ทุกๆท่านนะครับไปลองทำทานกันดูนะครับว่า มันอร่อยจริงๆนะ เป็นเมนูง่ายๆไม่ใช้เวลาไม่มากเลยนะครับสำหรับในการเตรียมในการทำลองไปทำกันทานดูนะ อร่อยจริงๆวันนี้ไปก่อนนะครับแล้วก็ อย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe นะครับเพื่อที่จะได้รู้หรือได้ทราบข่าวโดยที่ไม่ตกข่าวนะว่าเราจะมีเมนูอะไรนะครับที่จะมาแนะนำเพื่อนๆนะเพราะพยายามที่จะ หาเมนูที่ทุกคนทำได้นะครับแล้วก็ทานได้ง่ายๆนะครับทานได้ทุกคนเลยนะวันนี้ไปละบ๊ายบาย